ต้อนรับคุณเซฮุนและคุณชานยอลครับ อันดับแรกเลยให้สื่อมวลชนของเราได้ถ่ายภาพหล่อๆ
자, 우선 우리 포토 타임 먼저 가질게요. 우선은 첫 번째 포즈로 สวัสดีค่ะ 포즈 먼저 할게요. สวัสดีค่ะ 포즈. 네, 감사합니다. 가슴에 대시면 돼요. 가슴에. 네, 감사합니다. 자, 우선은 왼쪽부터 바라보시고 갈게요. 왼쪽부터 ด้านซ้ายมือก่อนนะฮะ 자, 그 다음에 이제 오른쪽 보실게요. 오른쪽 ด้านขวามือนะครับ ด้านขวามือนะฮะ 오케이. แล้วก็ตรงกลางฮะ 중간으로 보실게요. 중간으로. 감사합니다.
เรียบร้อยไหมครับ
자, 이제 자유 포즈. 뭐 아무거나 해주셔도 됐습니다. 예. 감사합니다. 자, 마지막 포즈 갈게요. 그런데 자, 약간 무대 앞쪽으로 와주시면 될 것 같습니다. 네, 감사합니다. 자, 오케이.
แฟนๆละลายหมดแล้วฮะตอนนี้ โอเคเรียบร้อยฮะ EXO-L ส่งเสียงดังๆให้กับคุณเซฮุนคุณชานยอลฮะส่งเสียงมาส่งเสียงมาอย่าหยุดโชว์พลังออกมาครับทุกคนโชว์พลังออกมาฮะสวัสดีคร
자, 감사합니다. 안녕하
ั
세 요.
บ สวัสดีครับ 안녕하세 요
안녕하세 요.
Welcome to Thailand
네.
เอาล่ะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านแนะนำตัวทักทายทุกคนแล้วก็สื่อมวลชนอย่างเป็นทางการ ครับ
자, 오늘 오신 매체분들과 또 우리 팬분들을 위해서 인사 부탁드릴게요.
네. สวัสดีครับ 세훈 찬열 ครับ
ปรบมือครับปรบมือ ทราบมาว่าทั้งสองท่านไม่ได้มาประเทศไทยเราถึง 3 ปี 7 เดือนแล้วนะฮะจากข้อมูลนะครับ มาแฟนคอนครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ ที่เมืองไทยของเรา
이 번에 태국에 오신 게 3년 7개월 만에 오신 거라고 들었어요.
와.
어떠세요? 이번에 태국 방문 오랜만에 오셨는데 그것도 팬콘으로 같이 오셨는데요.
네, 사실 저희가 정말 많은 나라들을 가보기도 했지만, 저희 진짜 거짓말이야 농담이 아니라 저희 멤버들이 태국을 정말 너무 좋아합니다. 예. 그래서 사실 태국에 온다고 했을 때 너무 기대가 됐었는데 또 1회 공연이 아니라 2회 공연을 하게 됐잖아요. 그래서 너무 큰 기대가 되고 얼른 우리 엑소엘 태국에 계신 우리 팬분들과 얼른 공연을 하고 싶습니다. 네.
จริงๆ แล้วพวกเราเนี่ยก็มีโอกาสเดินทางไปหลายประเทศมากเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้แบบพูดแบบไม่ได้ล้อเล่นแล้วก็ไม่ได้โกหกเลยนะครับว่าพวกเราเนี่ยชอบประเทศไทยมากๆเลย ไม่ใช่เฉพาะพวกเราเท่านั้น member อื่นๆก็เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยก็จะพูดเสมอว่าอยากจะมาเมืองไทยอยากจะไปเมืองไทย แต่ว่าครั้งนี้ได้มีโอกาสได้มาเมืองไทยแล้ว แล้วก็ได้มีโอกาสเปิด fan con มาเจอกับ EXO-L ในเมืองไทยด้วย แล้วก็ไม่ใช่ครั้งเดียวด้วยรอบเดียวด้วยแต่เป็นการแสดงถึง2รอบด้วยกัน ก็เลยรู้สึกดีใจมากๆเลยครับ
ครับ ไม่ผิดฮะที่มาเจอกับ EXO-L ชาวไทย เพราะว่าแค่รอบแถลงข่าวแค่นั้นก็คือเสียงถล่มทลายแล้วส่งเสียงมาแล้ว
지금 이게 기자회견뿐인데도 분위기가 이렇습니다.
คุณรู้ไหมฮะว่าสิ้นสุดการรอคอยมากๆเลย เพราะว่าเขาเรียกว่าการจัดแฟนคอนครั้งนี้เนี่ยนะฮะรอบเดียวไม่พอ ต้องจัดถึง 2 รอบการแสดงด้วยกัน แล้วก็เต็มทั้ง 2 รอบเลยก็คือโซเอาทั้ง 2 รอบเลยรู้สึกยังไงบ้างฮะ
오랜 기다림의 끝이 드디어 왔는데 정말 오랫동안 기다렸고 정말 기대했고 또 이번에 1회도 아니고 2회, 그것도 2회 다 매진. 소감이 어떠세요?
우선 일단 너무 기다려주신 여러분들 태국 팬 엑소엘 분들께 너무 감사드린다는 말씀부터 드리고 싶고 사실 저희가 계속 세훈이랑 같이 팬콘을 돌았는데 태국도 사실 저희가 태국 너무 좋아하기도 하고 태국 분들이 분위기가 정말 굉장히 뜨겁잖아요. 그래서 태국이 너무 오고 싶었는데 이렇게 또 2회 전석 매진이라는 얘기를 듣고 역시 태국 엑소엘 분들 최고다라고 생각하고 그 기대에 부응하기 위해서 또 되게 많은 무대와 재밌는 것들을 많이 준비를 해서 오늘 기대가 많이 됩니다.
ก็จริงๆเรา
คุณจำได้ไหมฮะ
จำได้ฮะจำได้ฮะจำได้ฮะ 너무 길게 말씀하셔가지고 아 그래 기억합니다 기억합니다. 오케이 오케이 오케이. ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ EXO-L ไทยก่อนเลยที่รอพวกเราที่ยังคิดถึงพวกเราให้มาในวันนั้นมาแล้วก็มาเจอกันในครั้งนี้นะครับแล้วก็ตอนจริงๆพวกเรา EXO-SC เนี่ยก็ได้มีโอกาสไปทัวร์แฟนคอนเนี่ยในหลากหลายประเทศเลยแต่ว่าในระหว่างที่ไปทัวร์ในแต่ละประเทศเนี่ยก็คุยกับเซฮุนอยู่เลยว่าเฮ้ยอยากจะไปประเทศไทยนะแต่ว่าพอได้ยินมาว่าเฮ้ยที่ประเทศไทยเนี่ยทั้งสองรอบที่เปิดการแสดงเนี่ยมันขายบัตรขายหมดพวกเรารู้สึกดีใจเพราะฉะนั้น
อ่า
EXO-L ให้การต้อนรับดีขนาดนี้เนี่ยพวกเราจะต้องตอบแทนพวกเขาซึ่งพวกเราก็ตั้งใจเตรียมให้ EXO-L ไทยเนี่ยได้มีความสุขได้เจอกับสิ่งที่สนุกสนานบนเวทีอะไรต่างๆเนี่ยพวกเราเตรียมมาเยอะฮะเพราะฉะนั้นขอให้ติดตามบนเวทีฮะ
ว้าว เอาละมาถึงเมืองไทยแล้วคิดถึงอะไรที่เมืองไทยของเราบ้างทั้งสองคนครับ
드디어 태국에 다시 오셨는데 태국에 가장 무엇이 그리우셨는지.
저는 정말 지금도 너무 열정이 정말 엄청나신데 그 공연할 때 이 태국 팬분들의 이 환호? 그게 가장 저는 네, 그리웠습니다. 네.
จริงๆก็คือ energy ของแฟนๆในเมืองไทยจริงโดยเฉพาะเวลาที่อยู่ในคอนเสิร์ตแล้วเสียงร้องเสียงเชียร์ที่เป็น energy ที่แบบหนักมากๆเนี่ยอันนี้นะฮะที่ผมคิดถึงนะ
ฮะไม่ต้องกลัวเลยครับเขาวอร์มรอมา3 ปีกว่าเลยครับ
걱정 안 하셔도 돼요. 지금 이 환호성 3년 동안 연습했어요.
เสียงเขาเต็มมากวันนี้เพราะฉะนั้นสองรอบในครั้งนี้ปล่อยเสียงสุดตัวเลย
지금 목소리 준비 완료 이상의 완료를 했으니까 예, 오늘 2회 공연 진짜 제대로 한번 질러볼 거예요.
와,
ค่ะคุณชานยอลฮะคิดถึงอะไรในเมืองไทยฮะ
찬열 씨는 뭐가 가장 그리우셨어요?
저 수박 주스.
แตงโมปั่นฮะ
โอ้
네, 진짜 여기서 먹는 수박 주스가 제일 맛있어요.
แตงโมปั่นที่ทานในเมืองไทยอร่อยที่สุดจริงๆฮะ
ว้าวได้มีโอกาสได้ชิมแล้วหรือยังฮะได้ทดลองทานแล้วหรือยัง
이 번에 오셔서 드셔보 셨 어
아, 바 로 먹었 죠.
요? มาถึงก็กินเลยฮะ
โอเคนะครับเอางี้ดีกว่าถ้างั้นอยากถามว่าถ้าสมมติว่ามีวันหยุดหนึ่งวันที่เมืองไทยของเราอยากรู้ว่าทั้งสองคนอยากจะทำอะไรบ้างในหนึ่งวันนั้น
태국에 하루의 휴일을 보낼 수 있다고 하면 각자 태국에서 무엇을 하고 그 휴일을 지냈으면 할까요?
아니, 제가 듣기로는 예전부터 그 태국의 코끼리 마사지가 유명하다는데 맞나요?
ผมได้ยินมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วแหละครับว่าเมืองไทยเนี่ยนวดโดยช้าง
처음 들어보시는 것 같은데.
เหมือนจะเพิ่งเคยได้ยินเหรอ
คุณเซฮุนคุณได้ยินมาจากไหนฮะ
어디서 들으셨어요? 어디서 들으셨어요?
아니, 제가 들었는데 분명히.
เฮ้ยผมได้ยินจริงๆนะฮะ
มีจริงๆแต่ว่าอาจจะมีเป็นการแสดงโชว์
있긴 있는데 그거는 그냥 쇼.
ฮะอ๋อเคยได้ยินเมื่อ2 วันที่แล้วมีนวดโดยช้าง
아, 이틀 전에 들었다. 코끼리 마사지 진짜 있대.
แต่
아, 있다, 있다.
คนถูกนวดเสียชีวิตไปแล้วฮะ
근 데 그 마사지 받은 사람 돌아가셨대.
คุณเซฮุนคุณอยากทดลองดูไหมฮะ
아,
한번 받아보실래요? 이 번 에?
아 니요, 아니요. 아, 그렇군요. 잘못된 정보였네요. 잘못된.
เป็นข้อมูลที่ผิดพลาดจริงๆฮะ
ครับแต่ถามว่ามีไหมไม่ผิดนะม
있긴 있 어.
ี
있긴 있어요.
แต่เป็นโชว์เฉยๆ
근데 쇼예요, 쇼.
아,
แต่ถ้าสมมติถ้าคุณเซฮุนไปดูนะเขาเชิญคุณเซฮุนลงไปโชว์กับช้างแน่ๆ
근데 코 끼리 쇼 보시면, 보러 가시면 분명히 세훈 씨 호명해서 한번 마사지 받아보라고 할 것 같아요.
네.
สะดวกไหมฮะสะดวกที่จะโชว์กับช้างไหมฮะสมมติว่า
만약 에 그 호명되면 진짜 코끼리 쇼에서 마사지 받아보실래요?
근데 그게 정말로
지압 효과가 있 냐고?
지압 효과가 있는 건지,
คือมันมี
시원하냐고.
ผลจริงๆเหรอคะถึงแรงนวดเนี่ยฮะมันมีผลต่อกล้ามเนื้อจริงๆเหรอครับผ่อนคลายจริงเหรอฮะ
ผ่อนคลายไม่รู้ว่าผ่อนคลายหรือจะเจ็บหนักกว่าเดิมอันนี้ไม่รู้
이게 힐링이 되는 건지 아니면 더 부상을 당할 수 있는 건지 모르겠어요.
아, 네, 오늘 알았습니다. 이 잘못된 정보라는 거를, 네.
เอาเป็นว่าผมเพิ่งทราบวันนี้แล้วกันว่ามันเป็นข้อมูลที่ผิดพลาดฮะ
ไม่ผิดฮะถือว่าเป็นโชว์โชว์หนึ่งที่เกิดขึ้นที่เมืองไทย
아, 틀린 정보는 아니죠. 쇼의 일부로 있긴 있으니까. 예, 태국에.
알겠습니다.그러 면은 전 사실 이제 그 코끼리 마사지를 받아보고 싶었는데 그게 잘못된 정보라는 걸 알았으니까 저는 그러면 이제 또 태국 하면은 또 휴양지가 또 유명하잖아요.
รับทราบ
그래서 저는 저기 좀 조용한 데 가서 그냥 좀 바다 앞에서 좀 이렇게 하루를 좀 보내고 싶습니다.
เอาเป็นว่ารับทราบนะครับว่าเป็นข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับเรื่องของการนวดแต่พูดถึงเมืองไทยเนี่ยเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวตากอากาศเนี่ยมันชื่อดังอยู่ขึ้นชื่ออยู่แล้วใช่ไหมครับผมก็จะใช้เวลา1วันถ้าหากว่าได้วันหยุดจะไปพักผ่อน1วันกับชายหาดที่พักที่มีชายหาดแล้วก็เงียบเงียบสงบครับ
ได้ ว้าว ครับคุณชานยอลล่ะฮะหนึ่งวันจะทำอะไรดี
하루 태국에서
저는 코끼리 말고 사람한테 마사지 받고 싶습니다.
ผมอยากนวดครับแต่ว่านวดโดยคนฮะ
ไทยมาสซาจ
예, 너무 사실 진짜 너무 유명하니까 타이 마사지 받으면서 저도 그냥 휴식도 좀 취하고 저는 휴양지 말고 시내에서 시내 구경을 좀 해보고 싶어요. 방콕 특히 시내는 한 번도 제가 구경을 해본 적이 없어서 구경하고 사람 마사지 받고 있습니다.
ก็นวดไทยขึ้นชื่ออยู่แล้วเพราะฉะนั้นอยากจะได้รับอยากจะลองนวดไทยพักผ่อนไปด้วยแล้วก็สำหรับผมเนี่ยผมไม่ได้อยากจะไปที่ตากอากาศสถานที่ตากอากาศแต่ว่าอยากจะเป็นแบบ
ครับ
city ครับแบบ downtown ที่เป็นแบบเมืองเมืองอะฮะอยากจะไปดูว่าเมืองในกรุงเทพจริงๆเป็นยังไงอยากจะเดินเที่ยวแล้วก็ได้รับ massage ด้วยนวดโดยคนด้วยนะ
เข้าใจครับเอาล่ะถามต่อไหนๆก็มาเมืองไทยแล้วคุณสองคนมีความสามารถทั้งการร้องการแต่งเพลงถ้าจะแต่งเพลงให้กับประเทศไทยของเราคนไทยของเราจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรยังไงดีฮะ
태국에 이제 오셨으니까 이제 두 분 다 이제 노래도 실력도 좋으시고 작곡 그런 능력도 좋으시니까 태국에 대한 노래를 한 곡을 작곡을 한다. 그러면 어떤 내용의 노래를 작곡해 주시고 싶으신지?
코끼리, 코끼리.
ช้างช้าง
อ่า
지금 딱 영감이 오고 있어요.
ได้รับแรงบันดาลใจเลยครับตอนนี้เลยครับ
มี inspiration เลยเกี่ยวกับช้างเลย
코끼리 코끼리
ซึ่งสุดยอดมากๆเลยทุกคนช่วยชมก็ได้ปรบมือหน่อย
최고 최고
จะให้เลือกสักหนึ่งเพลงในอัลบั้มของพวกคุณ EXO S เอ้ย EXO-SC เนี่ยนะฮะอยากรู้ว่าจะเลือกเพลงไหนให้กับแฟนๆชาวไทยถ้าจะให้เลือกแค่หนึ่งเพลงเท่านั้น
태국 엑소엘들을 위해서 EXO-SC의 한 곡만 추천을 해줄 수 있다고 하면 어떤 곡을 추천해 주시고 싶으세요?
저희 SC 노래 중에 시차 적응이라는 노래가 있거든요.
คือมีหนึ่งเพลงในวง SC นะครับว่าชื่อเพลงว่า Jet Lag ฮะ
네, 왜냐면은 한국이랑 태국이랑 시차 2시간이 있으니까 시차 적응을 해야 돼서 시차 적응을 추천해드리고 싶습니다.
เพราะ jet lag ก็คืออาการที่เกิดขึ้นเวลาที่เวลามันต่างกันใช่ไหมเกาหลีกับไทยก็ต่างกัน2ชั่วโมงเพราะฉะนั้นพวกเราเองก็ต้องปรับตัวกับเวลาที่ต่างกันแบบนี้
อ๋อ
ผมก็เลยขอเลือกเพลงนี้แล้วกันฮะ
ดีไหมฮะทุกคน โอเคนะ <laughs> โอเคฮะแฟนๆบอกชอบโอเคเพลงนี้แหละ
아 좋대요. 팬분들 좋아하신대요.
그죠?
ได้เลยนะฮะปรบมือครับปรบมือ
네.
박수.
ถามต่อฮะคุณทั้งสองคนรู้มาว่าเคมีเข้ากันมากเป็นสองคนที่เป็นคู่ที่เคมีเข้ากันมากๆเลยนะฮะอยากให้พูดถึงความประทับใจซึ่งกันและกันมีเรื่องไหนที่อยากจะพูดต่อเพื่อนเราบ้างฮะ
두 분이 아주 케미가 좋다고 소문이 많이 나는데요. 혹시 서로에게 뭐 감동받았던지 아니면 좀 좋은 감정을 받았던지 뭐 칭찬의 타임을 한번 가져볼까요?
다음 질문.
ขอคำถามต่อไปเลยได้ไหมฮะ
โอเคข้ามเลยนะฮะ
넘어갈게요.
네, 감사합니다. 아, ขอบคุณครับ.
งั้นเล่าความสนุกในการไปทัวร์แฟนคอนดีกว่าเพราะคุณไปหลากหลายประเทศมาแล้วเป็นยังไงบ้างฮะความสนุกของพวกคุณที่ได้ไป
그럼 팬콘 투어에 대해서 얘기해 볼게요. 팬콘 투어.
아, 좋아요.
예, ดีมากฮะดีมากฮะ
어우.
그렇다면 이제 여러 나라를 이제 다니셨는데 혹시 뭐 재밌는 일화라든지 에피소드가 있었는지 한번 여기 이 자리에서 공유 가능하신지 팬콘 투어 하시면서 재미난 일이 있었는지.
우선 이 전에 팬콘을 갔을 때 저희가 세 개의 국가를 연속해서 갔었는데 중간중간에 쉬는 시간이 계속 생기다 보니까 그 나라에서 유명한 음식들도 먹고 조금 이렇게 차 타고 좀 돌아다녀 보기도 하고 그리고 되게 잘 쉬고 또 공연도 되게 재밌게 하고 엄청 좋은 시간이었었던 것 같습니다.
คือจริงๆก่อนที่จะมีแฟนคอนในครั้งนี้นะครับพวกเราก็ได้มีโอกาสทัวร์3ประเทศติดต่อกันซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยในระหว่างทัวร์แต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีเวลาว่างอยู่คั่นอยู่เพราะฉะนั้นก็ได้มีโอกาสใช้เวลาว่างในจุดๆนั้นเนี่ยในการที่จะรับประทานของขึ้นชื่ออาหารขึ้นชื่อของประเทศนั้นแล้วก็มีโอกาสได้นั่งรถดูชมวิวทิวทัศน์ของบ้านเมืองประเทศนั้น
อ๋อ ครับ
ซึ่งเป็นเวลาที่ดีสำหรับพวกเราครับ
เพราะฉะนั้นมาเมืองไทยถูกต้องแล้วฮะเพราะอาหารไทยของเราโอ้โหหลากหลายและอร่อยมากๆ
음식부터 얘기하시는 거 보면 제대로 오셨습니다. 태국 음식 최고죠.
아, 진짜 최고죠.
แน่นอนฮะที่สุดอยู่แล้วฮะเมืองไทย
นะครับ EXO-SC ต้องบอกว่ามีภาพลักษณ์ที่โดดเด่นนะฮะความสามารถหลากหลายทำได้หมดทุกอย่างทั้งเพลงทั้งแฟชั่นทั้งภาพยนตร์ละครรายการวาไรตี้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะฮะอยากรู้ว่ามีผลงานไหนที่อยากลองทำอีกบ้างไหมฮะ
노래면 노래, 패션이면 패션, 연기면 연기, 뭐 작곡이면 작곡 모든 면에서 지금 엄청난 능력을 가지고 계시는데 혹시 자기가 한번 도전해보고 싶은 것이 있다면?
뭐가 있을까요?
มีอะไรฮะ มีอะไรอีกนะ
뭐 했으면 좋겠어요?
อยากจะให้ผมลองทำอะไรฮะ
ว้าว ถามแฟนๆคุณดีกว่า EXO-L
팬분들한테 물어볼까 요?
อยากให้คุณเซฮุนทำอะไรฮะ
세훈 씨 뭐 했으면 좋겠어요?
ทำพิธีกร
아, MC!
아니, 웬만한 건 다 해봐가지고.
เพราะว่าก็ทำมาแทบทุกอย่างแล้วอะฮะ
อ๋อแต่เขาอยากให้ทำพิธีกรหมายถึงวันนี้ใช่ไหม
MC 한번 보실래요? 오늘 바로?
좋아요. 오, 좋다.
ดีฮะดีเลย
바꾸셔요?
เปลี่ยนไหมครับ
อ๋อแล้วนุ้ยถ้าเปลี่ยนแล้วนุ้ยคือต้องนุ้ยต้องไปทำอะไรอ่ะ
그러면 저는 뭐 하죠?
제 역할을 해주셔야죠.
ก็รับบทแทนผมไงฮะในวง
คุณถามเพื่อนคุณก่อนไหมครับว่าเพื่อนคุณโอเคไหม
우선 그 팀원한테 먼저 물어볼까요? 동의하시는지?
아, 무조건 좋아요.
ดีมากเลยฮะ
ว้าว้ายเชื่อว่าคุณทำ
ไม่มีเงื่อนไขฮะ
MC ได้แน่นอน
MC 하실 수 있다?
아, 해본 적이 있어요.
เคยเป็นอยู่
แต่นุ้ยอ่ะทำตรงนั้นไม่ได้แน่
나는 못해.
โอเคเขาทำทุกอย่างอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ติดตามผลงานเขาแล้วกันฮะนะครับ
거의 모든 분야 다 하셨기 때문에 뭐 앞으로도 많은 기대하겠습니다.
พูดถึงเรื่องของ EXO กันบ้างดีกว่าไหมครับเพราะว่าเมื่อกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับก็จะมีการโปรโมทอัลบั้มเต็มชุดที่ 7 Exist นั่นเองนะครับร่วมกับสมาชิกใน EXO ด้วยนะครับก็การตอบรับนี่คือดีมากๆเลยยอดจำหน่ายอัลบั้มสูงสุดถึง 1.07 ล้านชุดตั้งแต่วันแรกที่วางจำหน่ายปรบมือได้ไหมครับทุกคน
엑소 7집 나왔어요.
예.
첫날에 판매 수량이 107만 장이 나왔어요. 최고로 박수. 네.
เขาครองตำแหน่งนะฮะ Million Seller นะฮะเป็นครั้งที่ 7 และยังครองชาร์ต iTunes Top อัลบั้มใน 70 ประเทศทั่วโลกปรบมือฮะ
밀리언셀러 7회 거기다가 top iTunes top 뭐지? 이 top 1 그거 70개국
ใจเย็นคุณใจเย็นฮะ
ไม่อยากให้เขาหลับไงโอเค
โอเคโอเคโอเค ไป
70개국 1위를 하셨어요. 네.
จบยังโอเค
จบแล้ว
จะถามว่าเพราะอะไรทำไมถึงแบบว่าโอ้โหกระแสตอบรับของคุณถึงแบบยังดียังต่อเนื่องมาถึงตรงนี้มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
Long run long run
ใช่อยู่กันแบบยาวๆแบบนี้เลยเพราะอะไรคิดว่า
이렇게 최고의 자리를 롱런하게 유지할 수 있는 비법, 비밀이란 비법 정도? 네. 네.
예.
뭐라고 생각하세요?
아, 예, 그쵸. 아, 비밀이나 비법이랑 같은 말이니까요.
네.
일단 뭐, 아무래도 이 엑소 멤버들끼리의 이 화합이 좀 이 역할이 가장 큰 중요였던 것 같아요.
คิดว่าปัจจัยหลักเลยคือความสามัคคีของสมาชิกในวง
예.
EXO ฮะ
네, 이게 사실 뭐 이제 11년 저희가 함께 해오고 있으니까 근데 이제 뭐 연습생까지 합치면 뭐 거의 15년 정도를 같이 해오다 보니까 근데 이제 아무 탈 없이 여기까지 이제 올 수 있었던 게 어쨌건 멤버들끼리 대화도 많이 하고 이제 뭐 멤버들이 사실 너무 우리 팬분들이 더 잘 아시겠지만 너무 착해요. 예, 그러다 보니까 이 롱런의 비밀은 이제 엑소 멤버들끼리 화합이 가장 좋았다. 예, 그렇게 말씀드리고 싶습니다.
ก็อย่างที่ทราบนะครับว่า EXO เนี่ยพวกเราเดินเส้นทางเดียวกันมา 11 ปีแล้วล่ะ ถ้ารวมระยะเวลาที่เราเป็นเด็กฝึกหัดด้วยเนี่ยก็เป็นเวลา 15 ปีแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราเองก็ใช้ระยะเวลาที่ร่วมกันเนี่ยก็จะมีการพูดคุยกัน แล้วก็อย่างที่แฟนๆทุกๆคนทราบนะฮะว่าสมาชิกของวง EXO เนี่ยเป็นคนดีฮะเด็กดี เพราะฉะนั้นเนี่ย착하다고 하니까 다 웃네요. 멤버들이 착하다고 하니까. 예, เพราะฉะนั้นก็พวกเราก็สามารถเดินทางมาถึงจุดๆนี้ได้โดยที่ไม่ได้มีความยากลำบากอุปสรรคอะไรนะฮะ
ครับ
แล้วก็อยากจะพูดโดยสรุปว่าปัจจัยที่ทำให้พวกเรา long run ได้ถึงขนาดนี้น่าจะมาจากความสามัคคีของสมาชิกฮะ
นะครับปรบมือครับปรบมือเลยฮะ และนุ้ยเชื่อว่าไม่ว่าจะอีกกี่ปีต่อจากนี้ไปแฟนๆ EXO-L ทุกคนทั้งเมืองไทยแล้วก็ทั่วโลกพร้อมจะ support EXO อยู่แล้วนะฮะ
몇 년이 지나도 태국 EXO-L 포함해서 전 세계 EXO-L이 항상 응원하실 거라고 생각합니다.
ปรบมืออีกครั้งได้ไหมฮะ
박수.
สุดท้ายแล้วจริงๆครับ
진짜 마지막이에요.
สุดท้ายแล้วก่อนจะจากกันไปสำหรับการแถลงข่าว
아, 오늘 기자회견 헤어지기 전에
วันนี้เตรียมภาษาไทยอะไรมาพูดกับแฟนๆไหมฮะทั้งสองคน
태국 팬분들을 위한 태국어 준비해 오신 태국어가 있는지.
ผู้ใดเนาะ
와싸.
วัสนาวัสนาผู้ใดเนาะ
Very good เลย
운이 너무 좋을 때. 아, 운 대박이다.
아,
วัสนาวัสนา
와싸다, 와싸다,
ผู้ใหญ่เนาะ
ผู้ใดเหรอ
포다이너.
푸다이너.
ผู้ใดเนาะวัสนา
태국의 그 동북부 지역의 사투리거든요. 우리 한국 따지면 그 경상도 사투리예요.
วัสนาผู้ใดเนาะ
คุณเซฮุนฮะผู้ใหญ่เนาะ
이게 오늘 팬분들이 이제 보고 영상 찍고 이거를 올리면서 해시태그로 운명 대박이다 뭐 이런 거예요. 와싸 푸다이너.
วัสนาผู้ใดเนาะ
เก่งไหมฮะถ้าเก่งปรบมือหน่อยฮะ
자, 박수!
และทั้งหมด ทั้งสองท่านยังอยู่กับเราบนเวทีนะครับ
자, 잠깐 기다리시고요. 잠깐 기다리시고요. 주최 측의 그 인사 전달식 갖겠습니다.
ลำดับต่อไปนุ้ยจะขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารของเรานะครับขึ้นมามอบช่อดอกไม้และถ่ายภาพร่วมกันนะครับ
자, 기념사진 촬영하시겠습니다.
ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณเทพสินทวานนท์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายปฏิบัติการบริษัท
자,
SM True จำกัดครับขอเสียงปรบมือครับ
네, SM 쪽에서 오셨습니다.
และลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณจองมินชเว ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร CEO บริษัท SM True จำกัด และ Chief Global Officer บริษัท SM True SN Entertainment ขึ้นถ่ายภาพร่วมกันครับเรียนเชิญครับขอเสียงปรบมือครับ
아직 널 담기엔 부족했어.